นี่คือเรื่องราวของนักฟุตบอลระดับตำนานที่ยังมีแรงหายใจ ชายที่อันดับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลแห่งโลกฟุตบอลไม่อาจบรรจุเขาเอาไว้ได้ เพราะกลัวคนที่เหลือจะหมดกำลังใจในการเล่น นี่คือนักเตะที่มีความเร็วมากที่สุดจนสถิติไม่สามารถบันทึกเอาไว้ได้ เพราะเขาเร็วยิ่งกว่าเดอะแฟลชจนมีฉายาว่าลิงลม หากจะเป็นยอดนักเตะก็เป็นได้ หากจะเป็นศิลปินก็เป็นได้ เขาคือชายที่มีนามว่าป๋องกพล ว่ากันว่าตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาได้ทำสถิติโดยการยิงไปแล้วถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ประตู ถ้าตามหลักความเป็นจริงจะต้องอยู่อันดับที่ หนึ่ง เหนือคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไปแค่ เก้าร้อยสิบห้า ประตูเท่านั้น และด้วยความที่เป็น playmaker หมายเลข สิบ ก็เลยทำไปถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า แอสซิสต์ซึ่งก็อยู่อันดับที่ หนึ่ง เหนือเลโอเนลเมสซี่ที่ทำไปแค่ สี่ร้อย กว่าแอสซิสต์เช่นกัน ว่ากันว่าสมัยก่อนถ้าฟรองฟุตบอลมอบบัลลงดอร์ให้กับนักเตะที่มีสัญชาตินอกยุโรปเขาคงทำสถิติคว้ารางวัลนี้ไป สิบ สมัยซ้อนจนเมสซี่ก็ไม่อาจเทียบเคียงได้แล้ว พูดมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเวอร์ หรือถ้าใครเชื่อก็อาจจะคิดว่านี่มันพรสวรรค์ระดับพระเจ้า แต่ทั้งหมดนี้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเตะลอดท้องหมาเจ็ดตัวติดกัน เพื่อยกระดับความสามารถในการเลี้ยงบอลให้เป็นพวก technical dribbler รวมไปถึงการหวดบอลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเพิ่มทักษะในการจ่ายบอลไกล ให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น นี่ยังไม่นับเรื่องของการจบสกอร์ที่ฝึกเตะให้ลอดดากลูกเด็กเล็กแดง ที่หลายคนอาจจะคิดว่าทำแค่ขำๆ แต่จริงๆมันคือการฝึกจบสกอร์ในพื้นที่แคบ มุมแคบๆ ให้มีความเฉียบคมขั้นสุด ซึ่งหากเรื่องราวเหล่านี้มันยังทำให้คุณสัมผัสความเทพของพ่อป๋องกพลในฐานะนักฟุตบอลไม่พอแล้วเลยก็เตรียมพบกับเขาได้ในเกม เอฟ ซี ออนไลน์ ราชาลิงลมที่พร้อมจะเขย่าวงการฟุตบอลโกไหนที่ว่าเหนียว หลังตัวไหนที่ว่าแกร่งกุลิตที่ว่าโกง เดี๋ยวได้งงแน่นอน